อัปเดตดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีธาตุดิน มังกร พฤษภ กันย์ในช่วง HoroUpdate ครับ วันนี้ผมจะใช้สำรับ Tarot of the Divine และนี่คือโหราศาสตร์ตะวันตกรบกวนตรวจสอบวันเดือนปีเกิดก่อนดูทุกครั้งครับ The Chariot ชาวราศีธาตุดินจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆของคุณ เดินทางไกล เดินทางต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศได้ ต้องสมดุลระหว่างเรื่องอารมณ์และเรื่องการทำงานของคุณให้ดี และปัญหาต่างๆของชาวราศีธาตุดินจะจบลงครับ ชาวราศีมังกรเดือนนี้คุณอาจจะไม่เหมาะสำหรับการทำงานเป็นทีม ตัดสินใจเอง รับผิดชอบด้วยตัวเอง ใช้ประสบการณ์ที่คุณเคยมีในการจบเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นปัญหาทางด้านหน้าที่การงานของคุณสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีภารกิจ หรือมีหน้าที่รับผิดชอบที่คุณจำเป็นต้องสะสาง ต้องระวังเพราะการทำงานของคุณในครั้งนี้ อาจจำเป็นจะต้องใช้จ่าย และคุณจะต้องคิดให้ดีก่อน ถ้าคุณอยากแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุน โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การช่วยเหลือในครั้งนี้จะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บ หรือทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้นหากคุณมีปัญหาทางด้านการเงิน เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว และพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนในช่วง HoroUpdate ครับ